สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกันยายน คลิปนี้เราก็มาอ่านดวงรายเดือนกันต่อนะ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลย ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย บางคอมเมนต์นี่รู้เลยนะว่ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากจริงๆ ชื่นใจมากๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ อ่านที่ดาวจรเราไม่เห็นพื้นดวงของแต่ละคน และพื้นดวงเดิมของคุณสำคัญมากๆ เราย้ำหลายครั้งแล้วจะดีหรือไม่ดีเนี่ยต้องอยู่ว่าพื้นดวงเดิมของคุณสอดรับกับดาวจรในขณะนี้หรือเปล่านะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาจนถึง สิบห้า พฤศจิกายน แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลักษณ์อยู่ที่ตุลจะดูได้ตรงกว่า เดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพกัมมะเล็งอยู่กับดาวเสาร์ชาวตุลก็อดทนอีกแค่วันเดียวนะกับความเคร่งเครียดความอึดอัดในเรื่องของการงาน วันที่สองกันยาดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณเข้าภพลาภะทำให้คุณเป็นคนที่มีความคิดในเรื่องของการหาเงินหาทอง คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองมองหาโอกาสให้กับตัวเอง ตัวคุณนะคือลาภผลนะ เพราะฉะนั้นคุณจะหาเงินเก่งทำมาหาได้จากตัวคุณจากความคิดของคุณเป็นหลัก ดาวศุกร์ทับกับอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่สมพล ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้จากการลงมือทำนะ จากความรู้ความชำนาญของคุณ คุณที่มีพรสวรรค์มีศักยภาพเรื่องอะไรเนี่ยคุณเอาตรงนั้นมาทำเป็นรายได้ได้นะ ใช้พรสวรรค์ใช้ศักยภาพของคุณให้เต็มที่ในการแสวงในการแสวงหาลาภผลรายได้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็มีรายได้เข้ามาได้หลายทาง วันเดียวกันดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภะซึ่งเป็นดาวความก้าวหน้าความรุ่งโรจน์ของคุณเดินถอยหลังกลับมาที่ภพลาภะ เพราะฉะนั้นคุณที่พลาดโอกาสอะไรดีๆไปตอนนี้โอกาสนั้นกลับคืนมาแล้วนะคว้าให้ทันผู้ใหญ่ที่สนิทสนมคุ้นเคยจะแนะนำช่องทางการหาเงินหาลาภผลรายได้ให้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณเข้าภพวินาศดาวเป็นนิจ พอตัวเองไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยต้องระวังนิดนึงจิตจะตกนะกังวล ความผิดพลาดการตัดสินใจต้องระวังนะมีโอกาสที่จะสะดุดเพราะว่าคุณตัดสินใจพลาด อาจจะมีเรื่องเสียใจผิดหวัง หรือว่าอาจจะต้องไกลบ้านทำให้คุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหน็ดเหนื่อยตุลตอนนี้ระวังนิดนึงนะเพราะว่ามันมีดาวในภพอริและมรณะทำมุมบีบใส่ลักอยู่นะระวังในเรื่องของสุขภาพเจ็บไข้ไม่สบายดูแลตัวเองขั้นสุดนะเวลาที่จะออกนอกบ้านแล้วก็อย่าประมาทในการใช้รถใช้ถนนด้วยนะ ไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่สี่เหรียญ คุณอาจจะเคร่งเครียดกังวลไม่พึงพอใจกับสถานการณ์รอบข้างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในขณะที่คุณอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่าไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงทำให้ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะหรือว่าคุณอาจจะกังวลในเรื่องของการเงินเรื่องของรายได้ค่าใช้จ่ายเพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายจิปาถะไร้สาระเข้ามาเป็นทิวแถวค่าใช้จ่ายที่คุณไม่ได้แพลนเอาไว้ล่วงหน้านะก็ทำให้คุณเครียดได้ไพ่แนะนำให้คุณใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังแล้วก็ไม่วิตกอะไรจนมากเกินไปนะ ในเรื่องของการงานเสาเจ้าเรือนพันธุและเกตเล็งมาที่ภพการงานเสาเป็นดาวโทษทุกข์อยู่แล้วยิ่งมีเกตเข้ามาเสริมนี่ทำให้คุณรู้สึกอาจจะเคร่งเครียดจิตตกเหนื่อยหน่ายเรียกว่าหมดไฟกับการทำงาน บางทีก็อยากจะเปลี่ยนงานนะค่อนข้างที่จะคิดมากหรืองานคุณอาจจะล่าช้าเสร็จไม่ทันตามกำหนดแล้วก็ทำให้ผู้ใหญ่เพ่งเล็งผู้ใหญ่กดดัน พฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนสหัชชะดาวเพื่อนและพฤหัสก็หมายถึงผู้ใหญ่ด้วยก็ไปอยู่ในภพอริดาวเป็นเกษตรมันอึดอัดทั้งเนื้องานทั้งสภาพแวดล้อมเพื่อนผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนคุณเท่าที่ควร ในภพมรณะเรือนสุขนะมีทั้งอังคารมีทั้งมฤตยูดาวคู่นี้แรงนิดนึงแล้วมันอยู่ในเรือนสุขเพราะฉะนั้นมันถึงรักถึงตัวคุณอยู่แล้วระวังในเรื่องของอารมณ์ค่อนข้างจะร้อนพอสมควรอารมณ์พร้อมจะแตกหักอยู่เหมือนกันนะใจเย็นๆไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะตกงานได้ง่ายๆเหมือนกัน อย่างไรก็แล้วแต่เสาเป็นเจ้าเรือนพันธุซึ่งหมายถึงความมั่นคงการวางรากฐานให้ชีวิตเรื่องการงานของคุณยังมีความมั่นคงได้นะเพียงแต่อย่างที่บอกแหละคุณต้องทำงานภายใต้ความเครียดความอึดอัดถูกกดดันแต่ความสำเร็จยังมีให้เห็นงานของคุณอาจจะค่อยๆพัฒนาเติบโตไปอย่างช้าๆแต่ว่าคุณที่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอันนี้ดีนะเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้น ไพ่ยิปซีได้การงานได้ไพ่ The Empress หน้าไพ่ The Empress เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะไพ่ใบนี้เด่นมากสำหรับคุณที่ทำธุรกิจการค้าเกี่ยวกับเรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารเกี่ยวกับเกษตรผลไม้แปรรูปต่างๆประสบความสำเร็จดีทีเดียวไพ่บอกถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นชาวตุลนะเรื่องงานของคุณที่ทำงานในด้านอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยก็ยังมีความสำเร็จให้เห็นเพียงแต่ขอให้คุณอดทนแล้วก็ทำงานด้วยความรอบคอบคุณก็จะประสบความสำเร็จได้นะ ในเรื่องของการเงินตอนนี้อังคารดาวการเงินอยู่ในภพมรณะดาวเป็นทั้งประและราชาโชค พอการเงินไปอยู่ในภพมรณะเนี่ยค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างเยอะเรียกว่ากระเป๋าร่วนหนักมากนะใช้จ่ายเก่งแล้วอังคารไปร่วมกับมฤตยูเนี่ยต้องระวังอุบัติเหตุทางการเงิน แล้วมันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเดือนนี้ชาวตุลต้องใช้เงินด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะรัดเข็มขัดก่อนเลยอะไรที่ประหยัดได้ประหยัดก่อนเลยใช้เงินเกินตัวมีโอกาสช็อตนะดาวการเงินเป็นประในภพมรณะ บ่งบอกว่าจะมีคนช่วยใช้เงิน คือคนจะสิ้นเปลืองหมดเปลืองเรื่องของเงินทองเพราะคนอื่นนะ ไม่- ไม่ค่อยเกี่ยวกับตัวเองสักเท่าไหร่อะ โดยเฉพาะในเรื่องของเพศตรงข้าม คนรักคู่ครอง ระวังถูกหลอกนะ เรื่องการเงินไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน ไม่ควรค้ำประกันใครเด็ดขาด มีโอกาสเดือดร้อนภายหลัง ของมีค่าเอกสารสำคัญดูแลให้ดีด้วย ดาวที่เป็นราชาโชคหมายถึงโอกาสที่คุณจะหาเงินได้แบบง่ายๆ มีโอกาสที่คุณจะได้รับมรดก ได้เงินจากคู่ครองจากหุ้นส่วนคู่สัญญา หรือว่าได้เงินจากความตายความสิ้นสุดต่างๆ เช่นเงินประกันชีวิต ได้โชคจากการเสี่ยง ได้โชคที่ไม่ได้คาดหมาย อาทิตย์เจ้าเรือนลาภะ ดาวโชคลาภความสำเร็จของคุณเป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะ ทำให้ยังมีลาภผลเข้ามาได้ไม่ขาดนะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเอาผลประโยชน์ที่ได้ไปหมุนเวียนทำกำไรเพิ่มจะดีมากๆนะ ดาวลาภะเป็นเกษตรเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้ลาภผลของตัวคุณคืน เช่นลูกหนี้นำเงินมาใช้หนี้ เพราะฉะนั้นคุณที่มีลูกหนี้คงค้างเก่าๆลองใช้โอกาสนี้ทวงถามดูนะ อาจจะได้เงินคืน วันที่ สิบเจ็ด กันยา ดาวอาทิตย์ ดาวลาภะ ดาวความสำเร็จเข้าภพวินาศ มาร่วมกับศุกร์ตัวคุณ ทำให้คุณมีโอกาสได้โชคลาภแบบที่ไม่คาดฝันนะ หรือว่าได้โชคลาภที่เปิดเผยไม่ได้ หาเงินได้จากทักษะจากพรสวรรค์ส่วนตัว ไพ่ยิปซีในด้านการเงินได้ไพ่ห้าดาบ ไพ่ย้ำในเรื่องของค่าใช้จ่ายเลยนะ คุณจะหงุดหงิดอะ ค่าใช้จ่ายเยอะมาก เยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นวางแผนการเงินให้ดีเลย เสียเงินกับเรื่องที่ไม่ควรจ่ายอะ หรือว่าเสียเงินไปแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมาแบบเนี้ย เสียเงินเพราะคนรักคู่ครองบุตรหลานบริวารลูกน้อง พอเรื่องไม่ควรจ่ายแล้วมันต้องจ่ายมันก็หงุดหงิดเป็นธรรมดานะ อดทนนิดนึง บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีด้วย ในเรื่องของความรัก ดาวอังคารดาวคนรักคู่ครองของคุณก็อยู่ในภพมรณะ คนที่มีครอบครัวแล้วต้องระวังหน่อย อาจจะมีเรื่องการห่างไกลกันเกิดขึ้น ดีหน่อยคือคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดทำให้ห่างไกลกัน ที่ไม่ดีคือมีโอกาสที่มันมีจุดเปราะบางในเรื่องของชีวิตคู่อยู่นะ เพราะว่าดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะก็ไปอยู่ในภพปัตตนิมันมีโอกาสที่จะมีรักแทรกรักซ้อนการเลิกลาหย่าร้างนะ หรือว่าคู่ครองคนรักของคุณเจ็บไข้ไม่สบาย อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังดูแลกันไป คนโสด ดาวปุตตะอยู่ในภพปัตตนิคุณมีโอกาสที่ได้พบเจอความรักอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ ต้องดูให้ดีนิดนึงนะ บางทีมันอาจจะมี ไม่ได้มีแค่คุณกับ เขาหรือว่าไม่ได้มีแค่คุณกับเธอ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆ คนที่เข้ามามีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าอายุมากกว่ามากๆเคยอกหักผิดหวังในความรักมาก่อนนะอันนี้ถือว่าถูกกับดาวมรณะแต่ถ้าไม่ใช่ก็อย่างที่บอกนะดูให้ดีก่อนตัดสินใจบางทีผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับความรักของคุณในครั้งนี้สักเท่าไหร่ ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่สิบเหรียญ บางทีความห่างเหินที่ว่าเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่คุณหรือคู่ของคุณมุ่งหวังในเรื่องของวัตถุมากเกินไปนะจนละเลยความสัมพันธ์ละเลยที่จะเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ทำให้มีระยะห่างในความสัมพันธ์ ทางแก้ก็คือคุณต้องกลับมา balance ชีวิตใหม่นะหาจุดสมดุลในชีวิตคู่นะชวนกันไป ปฏิบัติธรรมไปทำบุญก็จะดีไม่น้อยในบางกรณีคุณก็มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินหรือได้มรดกจากคนรักคู่ครองส่วนคนโสดอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะไพ่การเงินขึ้นในเรื่องของความรักบางทีคนที่เข้ามาอาจจะมีจุดประสงค์หรือว่ามีจุดมุ่งหวังประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่าอันนี้ดูให้ดีนะห่วงมากๆโดยเฉพาะคุณสาวๆนะ นี่คือภาพรวมของชาวตุลในเดือนกันยายนขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า